นี่เราจะมาเลี้ยงแพะ แพะไปก่อนหมดแล้ว เปอร์นี่ดูแน่ออนดูแล เปอร์ตัวนี้ทำอะไรคะ แฮร์รี่ แฮร์รี่ เย่
อรุณสวัสดิ์ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ Memo ก็อยู่ที่ยิ้มโฮมค่ะ ซึ่งจะอยู่ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตากค่ะ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศดีมากๆ ช่วงเช้านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นอนที่เต็นท์นะคะ วันนี้เราจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่ค่ะ จะบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ ธรรมชาติมากเลยค่ะ
เอาไม่ชอบเปอร์สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ Memo อยู่ที่ยิ้มโฮมค่ะ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจค่ะ ข้างในนะคะก็จะบอกว่าเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ นี่มีบ่อปลาด้วยนะคะ อันนี้ประตูค่ะ ซุ้มประตูเข้าไปในดินแดนโฮมค่ะ นี่ แต่ว่านี่จับปลาไม่ได้นะคะ ทุกคนตกปลาไม่ได้ เอาให้อาหารปลาได้ แต่ว่าค่ะตกปลาไม่ได้ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสะพานค่ะ สะพานสำหรับถ่ายรูปค่ะ นี่วิวข้างหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นทุ่งนาสีเขียวๆนี่นะคะ มันก็จะเป็นช่วงค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของทุ่งนานะคะแต่ถ้าเป็นฤดูหนาวก็จะ feel อีกแบบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะทุกคน ก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ ทุกคนเราจะเข้าไปฝั่งค่ะ จะเข้าไปฝั่งนี้ ขนาดหญ้าตรงแค่นี้มันยังไม่สูงที่จริงถ้ามันสูงมันสวยมาก ที่ดูให้เลยพายจะเข้าบ้านชวนเนาะ
อืม
ว้าทุกคนปู <laughs> ปูปูแย่
เขาพลาทำมา
ปูได้ไปเลยอีปูอยากกินใหญ่อีจะเอาปูไว้ข้างล่างแล้วค่ะทุกคนปูมันใหญ่มากเลย นี่ เอามาไว้ให้ในทุ่งนาแล้วค่ะ ปูขึ้นมาเฉยเลยโอเคค่ะเพื่อมันมาละเสียเทียนะ
ค่าที
ค่าทีบอลล่าเอาเลยใช่อากาศเพราะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะทุกคนว้าย <laughs> นี่ค่ะ มาถ่ายรูปแบบนี้ แต่ว่าที่สำคัญนะคะ เราจะมานั่งชิงช้าตรงนี้ค่ะ นี่ ลาคอเบีย มีสองอันนะคะชิงช้าคือถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยคือวิวตอนเช้ามันก็จะเห็นหมอกแล้วก็มีพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราใส่หมวกแบบนี้นะคะเพราะว่าเราเตรียมที่จะมาให้อาหารแพะค่ะที่นี่นะคะเขามีแพะด้วยนะคะทุกคนมีแพะเลี้ยงด้วยนะคะวันนี้นะคะเราจะเป็น เด็กเลี้ยงแพะค่ะสาวกะเหรี่ยงเลี้ยงแพะนะคะวันนี้ ตอนนี้นะคะเรากำลัง ให้เขาปล่อยแพะมานะคะระหว่างที่รอนะคะจะพามาชมบรรยากาศ อันนี้นะคะทุกคนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น จุดสำหรับปิ้งย่างหรือว่าแบบรอบกองไฟแล้วก็จุดกางเต็นท์มีกระท่อมด้วยนะคะกระท่อมสำหรับกางเต็นท์ด้วยหรือว่ามาแบบกินปิ้งย่างหมูกระทะกันค่ะ เดี๋ยวเราจะ มารอ แพะก่อนนะคะ ได้แพะแบบแพะไหน ทุกคนตอนนี้มีแพะมาแล้วค่ะเขาจะปล่อยแพะแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะมีคนจะมาเลี้ยงแพะค่ะนี่แพะเยอะมาก แพะเยอะมากๆค่ะ นี่สีหลายสีมากเลยค่ะนี่แพะแล้วค่ะ นี่เราจะมาเลี้ยงแพะ แพะไปก่อนหมดแล้ว แพะนี่มีชื่อทุกตัวนะคะเอามีปิดท้ายด้วยเจ้าหมาน้อยตัวนึง เอามีอะไรคะ อ๋อดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว
ใคร
เท่าไหร่ไผ่ไข่ ไปด้วยไหนมั้งคะ
เนี่ยตัวผู้เนี่ยตัวผู้
อีเน่ อีเน่มั้งคะ
เมื่อน่ะเอ๊ะป้าว่าเดี๋ยวก่อนป้าว่า ละขอตีนะก็เลยมาใช่แล้วเลย
ทุกคน
นี่
เท่าไหร่ดูพอ
ได้ดิ
ถ้าดูไหน ว่า อะไรก็ กวางอ่ะ ว่ามีอะไรมันจะ
ไข่
ไข่ ตัวนี้ชื่อไข่ค่ะทุกคน
ไข่
ตัวผู้
เป็นตัวผู้นะคะอันนี้เราสอนได้เหรอ จะบอกว่าเมื่อไหร่ลิปลาติ้นเหรอไข่
แล้วก็มัน
ไม่ก่อนมันจะถ่ายได้ก่อนเนาะ
อืม
วิ่งเร็วมาก คือมันวิ่งเร็วกว่าคนอีกอะ ตอนนี้ที่ขนาดเห็นเลยข้างในที่นี่ จะบอกว่ามันฟังภาษาไทยออกภาษากะเหรี่ยงออกก็พูดภาษากะเหรี่ยงภาษาไทยฟังออก โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหก็คือหยุดก่อน ได้มาระบาดจริง ทุกคนตอนนี้คือ ไอ้แพะกลัวเราแล้วค่ะมันจะไปฝั่งโน้นหมดแล้วอ่ะเราเป็นคนแปลกหน้าด้วยค่ะ เป็นคนแปลกหน้ามาเลี้ยงแพะของ เฮ้ย อาเกะบือ อาเกะบือ เข้าไปได้แบบขอนอดเสีย เออ มึงเอาไปแล้วบ่ยะ เดี๋ยวจะไปหาโอเลยป่ะ พี่มาเห็นหรือเปล่า ทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้คือแพะไปนู่นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้อนแพะมาฝั่งนี้นะคะ ให้มาถ่ายรูปกับแพะค่ะ ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ แพะกลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้แพะมันไม่กล้ามาแล้วทุกคน เรานำหน้า ให้ไปจะพูดหรอวะ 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 สบายคู่ตัวเลยพี่ สบายคู่ตัวเลยป่ะ ขอตัวลาแฮมบัวจ้ะ เช้าคู่ตัวเลยเนาะ มาให้ได้ป่ะนะ เออ มันจะแลกยังแน่ เช้าคู่ตัวเลยป่ะ จะแปลกอะไรเนี่ย มึงกันมาเลย เลยป่ะ ไม่เลย เลยหรอ ให้เลยป่ะเนาะ มาให้ตัวแรกเสร็จ อะไรอะไรบุกเนี่ย น่าจะป่ะได้เลย
လဲလဲလဲနော်။
แม่ได้ป่ะ
ไปไป
ไปในป่าหมดแล้วค่ะทุกคน หมอเล่นแล้วเล่นแล้วคือ 还得一样么个？还得一样。来来来，不会呢。来，เดี๋ยวไปต่อค่ะทุกคน ตัวก็เลยบ้าบอยอ่ะ แล่แล่แล่คอเลยบาดีหมดเลยหาดูแลหาไปบ่อยที่ ไปไปแล่แล่แล่ แล่พ่อถึงแล้วนี่ แล่แล่แล่ นี่แต่ว่าอันนี้มันก็ดีนะ อาแกชิมกันเดี๋ยวอันนี้อ่ะมันอาจจะ พ่อจ้อนอ่ะ แล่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  หมาไปเข้ามานี่เลยเถอะ เปอร์นี่ดูแน่ออนดูแล เปอร์ตัวนี้ทำอะไรคะ อามีจะแลมือกันได้ดูอย่า พาโอชานมาดูลอ <laughs> อีเน่เปอร์ได้เดือนน่ะผาทอ ทุกคนตรงนี้มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ เขาอ่ะ มีเขาสูงมากเลยอ่ะ ตัวนี้อ่ะ เหมือนกวางเลยอ่ะ <coughs> จะบอกว่าอันนี้คือถ้าแบบสมมติว่าจะมาซื้อแพะนะคะ ไอเกตมาใช้กิโลป้อคิชินะมึงอะ อันนี้เขาจะขายกิโลละ 120 ค่ะ หนึ่งตัวนี่เอาไปกิโลที่ไหนนะ ประมาณ อ๋อ ก็ทุกคนถ้าตัวใหญ่ๆ นี่ก็คือประมาณ 30 โลนะคะ ตัวหนึ่งค่ะ หนัก นี่ค่ะ เดินมาตามทาง เมื่ออยากได้สักตัวหนึ่งอ่ะ ตัวนี้สวยอ่ะ อันนี้สวยด้วยกลอยนะดูใหญ่ <laughs> ตัวนี้เหมือนวัวอะ นี่ค่ะทุกคน อย่าลองไปเลี้ยงสักตัวหนึ่ง มันน่ารักมากเลยอ่ะ นี่น่ารักทุกตัวเลย ตัวเนี้ยเหมือนกวางอ่ะ ตัวเนี้ย เราจะลองมาล่อให้เขาอ่ะมาเล่นกับเรา เอาอันนี้มาล่อนะคะ ใบตะขบค่ะ แฮร์รี่ แฮร์รี่ เย้ มาแล้ว มาแล้ว อี แฮออดอ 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 อี ออหยา ออหยา ว่า ต้อแล้วว่าเหรอ แฮร์รี่ อี เท่าไหร่เจ๊ <laughs> จำไม่ได้เลยทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ต้อนแพะมาฝั่งนี้หมดแล้วนะคะ จะบอกว่าที่นี่คือมีทั้งสถานที่ที่แบบว่าพักผ่อนเป็นธรรมชาติ แล้วก็สามารถเลี้ยงแพะได้นะคะ ถ้าใครอยากมา อยากลองมาเลี้ยงแพะนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะทุกคน มาได้นะคะ ที่ยิ้มโฮมค่ะ อยู่ที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนะคะ นี่ค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคน เราก็จะไปดูแพะก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าอยากตามมาก็มาได้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ ไปเลี้ยงแพะต่อค่ะ